สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับพวกเรานะครับ imochy เรียกว่าพวกเราเลย
ถูกว่า
<laughs> เออวันนี้ก็คือว่ามันมีไอ้ประเด็นนะครับของพี่ kyotaeoppa
ใช่
นะก็วันนี้เราจะมาก่อกระแสดังสักหน่อย แต่ว่าวันนี้จะมาแชร์ในมุมมองของคนที่อยู่ในสายงานตัดต่อจริงๆ
ตัดต่ออ่ะ
อ่าจริงๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปง่ายๆ เรื่องราวของพี่คิวเตฟังง่ายๆก่อนเลย ก็คือว่าทีมงานที่ทำงานด้วยกันมาสามปีเนี่ยโกง มันก็จะมีทีมงานสี่คนนะ ก็จะมีทั้งเลขาตากล้อง
เลขาตากล้อง
ตัดต่อ แล้วก็อีกคนนึงใครไม่รู้ไอ้เหี้ยนะครับ ก็เอาเป็นว่าสี่คนนี้อยู่กันมากับคิวเทเนี่ยมาสามปีเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่านินทา
อืม นินทา
เอาข้อมูลบริษัทไปขาย แล้วก็ขอเพิ่มเงินเดือน อันนี้คือประเด็นที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ ขอเพิ่มเงินเดือนเพราะว่าเงินที่ให้มาไม่รู้ว่าแต่แรกหรือว่าสะสมมาเนี่ยสามหมื่น
ใช่ อืม
นะเราบอกว่าไม่พออยากขอเงินเดือนเพิ่มถ้าให้เพิ่มไม่ได้ก็จะลาออก แล้วก็อีกคนนึงที่เป็นตากล้องเนี่ยก็คือขโมยของ
ใช่ขโมยของไปขาย
อ่าขโมยของแบรนด์เนมอะไรเงี้ยแต่ว่าประเด็นอื่นเนี่ยเอาไว้ก่อนช่างมันตอนนี้เราจะมาคุยเรื่องประเด็นว่า สามหมื่น เนี่ยในการทำงานสายงานตัดต่อ สามหมื่น เนี่ยพอหรือเปล่า คือต้องบอกงี้ว่าตอนนี้กระแสสังคมนะครับก็ค่อนข้างที่จะโถมว่าเฮ้ยเงินเดือน สามหมื่น เนี่ยมันไม่น้อยนะมันไม่น้อยนะสำหรับแบบเด็กที่จบม หก แล้วไม่มีวุฒิการศึกษาปตรี
ใช่
นะแล้วก็ล่าสุดที่ผมเพิ่งอ่านก่อนหน้านี้ก็คือ เจ ซี บี
อ๋อ เจ ซี บี
เจ ซี บี ที่ไปคอมเมนต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มันก็เกิดประเด็นอีกแยกย่อยขึ้นมาว่า
อือฮึ
ทำไมคนภายนอกถึงมองว่าเด็กจบใหม่สายตัดต่อหรือทำกราฟิกอะไรเงี้ยทำไมเงินเดือนถึงสตาร์ท หมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น จริงๆหรอ
อืม
เออมันเหมือนมันเป็นแบบทุกคนเหมือนคิดคิดไปเป็นปกติแล้วว่าเอ้ยเฮียตัดต่อจบมาปตรีเรียนแบบสายภาพยนตร์มาเงินเดือนสตาร์ท หมื่นห้าพัน อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกนะเพราะว่าเราเนี่ยทำงานไม่ได้เป็นแรงงานนะเรียกว่าไม่ได้เป็นแรงงานเราเป็นคนที่ใช้สมองมากนะ
ใช้สมองแล้วก็ใช้สายตาใช้แบบร่างกายอ่ะถวายถวายร่างกายเลยกับไอ้คอมจอสีฟ้าทั้งหลายน่ะ
ใช่ ใช่คือเราทำงานแบบว่าเราไม่ได้เหมือนแบบว่าแรงงานที่อ่ะเราแบกปูนเราใช้กำลังอย่างเดียวไม่ใช่นะ
อืม
เราใช้ทั้งกำลังแล้วก็ใช้สมองด้วยนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยที่เราเรียนมาสี่ปีเนี่ย มันไม่ใช่คนปกติจะทำได้ นะครับเฮ้ยไอ้นี่มาพอดี
เอ้ยแล้วก็มีคนปกติเข้ามาอีกแล้วนี่ไง
มีคนปกติเข้ามาแล้ว
ในนายแนะนำคนนี้เลยคนทำงานกับสายกราฟิกนี่
เออนี่ทำงานสายกราฟิกพวกกูกำลังพูดเรื่องไอ้นี่เงินสามหมื่นไง
เงินสามหมื่นอ่ะ
ที่เป็นประเด็นอ่ะเออสามหมื่นว่าคุณว่าสามหมื่นเนี่ยสายงานตัดต่อเนี่ยคุณว่ามันมันยังไง
อืมเวอร์เพราะว่า
ก้มก้มหัวก้มหัวหน่อย นั่นแหละเออโฟกัสโฟกัสโฟกัสเออเดี๋ยวโฟกัสละแจ๋วนั่นแหละ
ไปค่ายกูออกด้วยไอ้ฟุก มันก็สำหรับผมนะ มันก็เวอร์อะสามหมื่นสตาร์สามหมื่นใช่ไหมแบบสมัครปุ๊บยื่นสามหมื่นเลย
วุฒิจบม หก ไม่ได้เรียนปตรีด้วยไม่มีไม่มีประสบการณ์การทำงานตัดต่อไม่เป็นด้วยแต่แต่ให้สามหมื่น
เพิ่งมาเรียนรู้ใหม่
เออ
โหเวอร์ขี้เหี้ยขนาดกูทำงานเก่าอ่ะ
เออ
อืม
กูทำกราฟิก
อ่า
กับคุมเพจอ่ะ
เออ
ยังไม่ถึงหมื่นห้าเลย หมื่นห้ายังไม่ถึงเลยเพื่อน
นั่นแหละนะครับก็อย่างที่เราบอกไปว่ามันค่อนข้างที่จะถือว่าเยอะมากนะสามหมื่นนะ
เยอะสุดๆเลยอ่ะ
คือไม่รู้ว่าต้องทำงานกี่ปีอะถึงจะได้เงินเดือนสามหมื่นอะ
ใช่
บางบริษัททำงานหลายๆปีเนี่ยก็ยังไม่ได้ได้ถึงสามหมื่นเลย
มันต้องเป็นเลยเนี่ย
มันต้องเป็น senior แล้วแล้วในสายอาชีพเราไม่มีสวัสดิการนะในสายอาชีพเราเนี่ยเราทำงานแก่ขึ้นเนี่ยเงินเดือนเรามันไม่ได้ up นะมันมีเอ่อแคปชั่นหนึ่งของรุ่นพี่เราที่โพสต์ใน Facebook
อืม
ตาอาร์ต
ต่อนะอ่า
อ่าตาอาร์ตโพสต์นะครับก็คือว่างานอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นข้าราชการเอ่ยหรืออะไรต่างๆมานาเอ่ยเนี่ย
อืม
เวลาทำงานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะเงินเดือนมันจะ up ขึ้นเรื่อยๆ
อัพขึ้นตามอายุขัยของเราอ่ะอ่า
ตามอายุอ่าตามอายุงานนะแล้วก็ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยก็คือว่าเกษียณก็ยังได้เงินบำนาญบำเหน็จอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่สายงานตัดต่อเอยตากล้องเอยหรือพวกทำกราฟิกเอยต่างๆเนี่ยยิ่งทำยิ่งลดลงนะคือเรายิ่งทำเนี่ยพอเราแก่ขึ้นเราก็สู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้ละเราอาจจะตาพร่ามัวเราอาจจะช้าลง
ใช่ อืม
อะไรเงี้ยพอช้าลงเนี่ยแบบบางบริษัทก็คัดเราออกแล้วก็รับเด็กจบใหม่เข้ามาเด็กจบใหม่มันก็ไฟแรงอะไรเงี้ยอยู่แล้วนะครับเขาก็แบบว่าเฮ้ยเอาเงินเดือนไปล่อไปอะไรเงี้ยอ่ะเราก็แบบเริ่มจะตกกระป๋องยิ่งแก่ยิ่งตกกระป๋อง
ใช่ยิ่งแก่ยิ่ง
ผมว่าอันนี้มันเป็นที่ที่การบริหารด้วยของประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าสายงานตัดต่อมันอยู่ในวงการประเทศไทยมานานแล้วนะตั้งแต่
อืม
YouTube เข้ามาก็มีเริ่มมีงานตัดต่อขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ต้องพูดตรงว่าสายงานตัดต่อเนี่ยทุกวันนี้แทบจะฆ่ากันเองกันแหละกดราคากันแล้วกดราคาอีกนะ
ใช่ กดราคา อืม
นะครับผมแล้วคำถามคือว่า สามหมื่น เนี่ยอันนี้คือเราไม่รู้ว่ามันจริงเท็จแค่ไหนคำว่า สามหมื่น ที่พี่คิวเทบอกเนี่ยคือหมายถึงว่ารับตอนที่ยังไม่ได้แบบทำงานเลยเราให้สามหมื่น
ทำงานเลยอ่า
หรือว่าคืออายุงานที่ทำณปัจจุบันที่เพิ่งออกไปใน สามหมื่น มันจะแบ่งเป็นสองประเด็นถ้าเป็นประเด็นที่จบม หก แล้วมาสมัครงานกับ kyotaeoppa แล้ว kyotaeoppa ให้ สามหมื่น เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะโอเวอร์ไปหน่อยถ้าเป็นเราเองอะเราก็ไม่กล้าให้ถึง สามหมื่น เผลอๆไม่รับด้วย
อืม ใช่
เพราะตัดต่อไม่เป็นนะครับตัดต่อไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยก็ไม่รู้ว่าจะรับเข้ามาทำไมอย่างแรกอะผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะโอเวอร์ไปหน่อยถ้าเป็นอย่างแรกจริงๆแบบแบบที่พี่คิวเทบอกนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าพี่คิวเทก็พลาดเองที่รับคนแบบนี้คัดคนแบบนี้เข้ามาแล้วก็ให้เงินเดือนตั้งสามหมื่นนะกับอย่างที่สองคือทำงานมาจนล่าสุดจนออกกับพี่คิวเทเนี่ยคือเงินเดือน สามหมื่น อ่ะอันนี้ถือว่าสมเหตุสมผลเพราะว่าก็ทำมาสามปีสามปีเนี่ยผมว่าเงินเดือนมันน่าจะถึง สามหมื่น ได้แล้วเพราะว่าการทำงานกับ
ใช่ใช่
YouTube นะครับคุณจะต้องแบ่งนี้ว่าตัดต่อที่ทำงานกับยูทูบเบอร์ไม่ง่ายนะ
อืม
บางคนแบบว่าเฮ้ยมันง่ายกว่าการไปตัดต่อที่เป็นบริษัทรับฟรีแลนซ์รับทำโฆษณาสื่อ YouTube คุณอย่าลืมนะครับว่า ยูทูบเบอร์เดือนหนึ่งลงกี่คลิป คุณลองไปนับหรือยังวะ
น่าจะคลิปที่ดองอีกคลิปที่แบบ
ไหนจะคลิปที่ดอง แล้วที่คุณเห็นใน YouTube สิบ กว่านาทีเนี่ยไม่รู้ว่าเขาตัดจากเท่าไหร่ จากกี่นาทีจนเหลือแค่ สิบ กว่านาที
บางทีสองชั่วโมงตัดเหลือยี่สิบนาทีเนี่ย
ใช่ก็มีนะครับ
เหนื่อย
ก็มีแบบ สอง ชั่วโมงแล้วแบบฟุตมันไม่ได้มีแค่แบบว่าฟุตเดียวอะมันไม่ได้เหมือนตัดแบบเล่นเกมมาแบบ
ใช่
long take แล้วคุณก็มาซอยนะ มันมีทั้งแบบการใส่ insert อ่าบางทีกล้อง
insert
สอง ตัวบ้าง อ่าไหนจะไมค์อีกต้อง sync ไมค์อีกอ่าทำกราฟิกอีก
ใช่ ไหนจะพูดเทตรงนี้แบบภาพเบลอร์ภาพอะไรอีกแบบโฟกัสไม่เข้าอีกอ่า
อ่า เออ มีเอาไปทำแบบอ่าบางทีทำ ซี จี ทำ motion อีกใช่ไหมซึ่งมันหน้าที่เยอะครับ
อืม ใช่แล้วก็
ดังนั้นเนี่ยเงินเดือน สามหมื่นเนี่ย ผมว่ามันถ้าเกิดว่าทำงานมาแบบจนถึง สาม ปีอ่ะมันโอเคอะมัน สามหมื่นมันมันได้เลย
มันโอเคเลย
แต่แต่ถ้าเกิดว่า สามหมื่น ตั้งแต่แรกเข้าเนี่ย ผมก็ว่าโอเวอร์ไป
อันนี้โอเวอร์ใช่
เออโอเวอร์จริงนะครับ แล้วก็ประเด็นที่บอกว่า สามหมื่น ไม่พอขอเงินเดือนเพิ่มเนี่ย แล้วถ้าไม่ได้จะลาออกเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์นะ คือจะบอกว่าเงินเดือน สามหมื่น เนี่ยโค้ชผมว่าเยอะแล้วนะ
ใช่
ทำงาน สาม ปีเนี่ยโอเคละเงินเดือนมันมาถึง สามหมื่น เนี่ยผมว่าเยอะแล้ว แล้วก็เท่าที่พี่คิวเทบอกนะครับ ก็คือว่าเวลาไปกินเวลาเบิกอะไรอย่างเงี้ยค่าน้ำมงค่าน้ำมันอะไรเงี้ยก็ให้เบิกได้หมด
อืม คือมีสวัสดิการอ่ะ
เออคือมีสวัสดิการให้ซึ่งหาได้น้อยมากนะครับ มีไม่กี่ที่ในประเทศไทยที่เป็นเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่รับพนักงานตัดต่อพรับอะไรเงี้ยแล้วมีสวัสดิการให้ ซึ่งมันน้อยเพราะว่ามันเป็นของสิ้นเปลืองครับ แล้วยิ่งบริษัทอะที่มันเป็น
อืม
YouTube YouTube อะถ้าแม่งแบบรายได้ไม่ได้เยอะจริงอะโอ้โหสวัสดิการหาได้ยากมาก เอาจริงแค่จะลาป่วยเนี่ยมันก็ก็ยากแล้วนะ
ก็ก็ก็ยังไงยังไงอยู่อ่ะ
เพราะว่า editor ลาป่วยวันหนึ่งเนี่ยถ้าในบริษัทนั้นมี editor คนเดียวเนี่ยซวยเพราะว่ามันก็ต้องโฮคลิปไว้ดองคลิปไว้มันก็จะไม่ได้ตัดต่ออะไรเงี้ยซึ่งมันก็หาได้ยากนะครับที่จะมีสวัสดิการแล้วแบบว่าแค่เบิกสวัสดิการได้เนี่ยผมว่าก็ก็ดีแล้วเออก็ดีดีมากอะ่ะคือจะบอกว่ามันโอ้ได้แล้วได้ทำงานกับคนแบบพี่คิวเทคือเราไม่รู้ว่ามันมีมูลจริงเท็จแค่ไหนมันก็ต้องรออีกฝั่งที่ถูกกล่าวหาผมใช้คำว่าถูกกล่าวหาเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่มันเปิดเผยออกมาเนาะก็ใช้คำว่าถูกกล่าวหาเนี่ยก็ต้องรอมาพูดอีกทีนึงแต่ว่าก็เห็นว่ามีการโพสต์ลง
อืม นั่นแหละก็ดีอ่ะ
Facebook อะไรอย่างนี้ละแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือว่ารายได้หลักเข้ามาเท่าไหร่อ่ะก็ต้องจ่ายพนักงานให้แฟร์ๆหรือเปล่าอันนี้ไม่ถูกไม่ถูกนะครับ
ไม่ถูก
แล้วไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่าคนโพสต์อ่ะเป็นใครแต่จะบอกว่ามึงมีตรรกะที่ป่วยมากนะครับสมมุติว่ามึงไปทำงานกับคนทำอสังหาเขาหาเงินได้พันล้านเขาต้องจ้างมึงล้านหนึ่งเหรอมันก็ไม่ถูกถูกปะ
ใช่อืม
มันไม่ถูกนะเว้ยมึงไม่ใช่หุ้นส่วนนะมึงเป็นพนักงานนะเว้ยมึงเป็นพนักงานมึงเป็นลูกจ้างไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยแบบนายจ้างหาเงินได้ล้านหนึ่งแล้วนายจ้างต้องจ้างมึงแสนหนึ่งไม่ถูกนะอันนั้นเขาเรียกว่าหุ้นส่วนนะไอ้ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่แล้วคุณโพสต์ออกมานะมันไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ
อืม
คิวเทโอป้าจะหาเงินได้เดือนละสิบล้านร้อยล้านอะไรเงี้ยมันเขาไม่เกี่ยวว่าเขาต้องให้เงินคุณให้มันแบบแฟร์ๆ
ไม่แฟร์
เท่ากับรายได้เขาไม่เกี่ยวนะครับนะอ่ะบางเดือนที่เขาอาจจะหาได้น้อยเขาไม่เห็นจะลดเงินเดือนคุณเลยถูกปะเออเขาก็ยังจ่ายตามปกติตาม rate ราคาที่คุณยอมรับและเขาก็โอเคตั้งแต่แรกเพราะถ้ามันไม่แต่แรกคุณไม่ได้ทำงานกับเขาอยู่แล้วถูกปะถ้าคุณไม่พอใจในเงินเดือนแต่แรกคุณก็แค่ไม่ต้องทำงานกับเขาก็จบแต่นี่คือคุณทำงานมาด้วยกันสามปี
อ่า
แล้วการที่จะเพิ่มเงินเดือนขึ้นไปเนี่ยมันก็เออโอเคคุณก็พูดกันตรงๆก็โอเคก็จบแต่นี่คือมีการนินทาลับหลัง
ใช่มีการในทางหลัง
อ่ามีการนินทาลับหลังมีการพูดลับหลังอะไรซึ่งมันไม่ควร
อืม
นะครับไม่ควรแล้วคือคุณอยู่กับยูทูบเบอร์อ่ะคือมันเป็นบริษัทก็จริงแหละแต่ว่ามันเหมือนกับคุณอยู่กันเป็นครอบครัวมันไม่ได้อารมณ์เหมือนเจ้านายลูกจ้างเลยนะ
อืม
เท่าที่แบบดูอ่ะในช่องที่คุณหัวเราะที่คุณทำคลิปออกมาร่วมกับพี่คิวเทอ่ะ
คือแบบกินอยู่ร่วมกันอ่ะอ่า
เออที่อยู่ร่วมกันคือเหมือนเป็นเพื่อนอ่ะเหมือนเป็นเพื่อนเลยนะเว้ยแล้วคือไอ้เหี้ยเพื่อนกันมันจะทำกันอย่างนี้เหรอมันไม่ได้เหมือนอารมณ์เหมือนแบบอ่าเหมือนบริษัทโคตรคูลพี่โอ๊ตอะไรเงี้ยที่โอเคเราแบ่งชัดเจนว่าเจ้าเจ้านายก็คือเจ้านาย
อืม อืม อ่าเจ้านาย
อ่าลูกน้องก็คือลูกน้อง
อ่าคือมีตำแหน่งมีอะไรหมด
แต่ใช่มีตำแหน่งมีอะไรแบบชัดเจนแต่อันนี้คือมันเหมือนเป็นเพื่อนกัน
อืม
ถึงแม้ว่าโอเคมันในใบเอกสารอะไรเงี้ยมันจะเป็นเจ้านายเป็นลูกจ้างก็ช่างแต่ว่าเวลาเราทำงานอะทำงานเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยคุณก็คิดดูว่าสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยมันจะส่งผลกับชีวิตคุณณ
ชีวิตคุณ
ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงผมรู้แหละว่าตอนนี้คุณกำลังโดนโถมอยู่แล้วคุณก็อาจจะโวยวายว่าเอ้ยทำไมต้องมาโถมกูก็กูเรียกร้องในสิ่งที่กูต้องการหรือเปล่าวะคุณเรียกร้องอ่ะมันไม่ผิดอะไรครับแต่ว่าคุณเรียกร้องไม่ถูกวิธีไงคุณก็พูดตรงๆคุณบอกไปเลยว่าเออคุณแบบมีปัญหาอะไรอย่างงี้งี้งี้อะไรเงี้ย
คือมีอะไรคือต้องคุยกันอ่ะอ่าเรื่องแบบเนี้ย
ใช่มันต้องคุยกันนะครับแล้วคุณต้องทำความเข้าใจด้วยว่าคือคุณเป็นคนขอเข้าสมัครไปที่ทำงานนะ พี คิว ที เขาไม่ได้แบบไปหาไปแบบว่าไปขอร้องกราบตีนคุณให้คุณมาทำงานนะอย่าลืมว่าคุณเป็นคนยื่นใบสมัครไปสมัครงานเองนะครับแล้วถ้าที่ทำงานมันไม่ดีผมว่าคุณคงทนมาไม่ได้ถึงสามปี
อืม ใช่
ถูกปะคุณถามตัวเองว่าคุณน่ะทำงานสามปีร่วมกับพี่คิวเทคุณทำเพราะอะไรจะเป็นเพราะเงินหรือเป็นเพราะว่าชอบในตัวพี่คิวเทหรืออยากจะทำให้ช่องที่แบบว่าพวกคุณร่วมกันสร้างมาเนี่ยเออมันเติบโตขึ้นไปได้ยังไงแล้วก็อีกคนนึงคืออันนี้คือผมแบบแอบไม่ชอบส่วนตัวก็คือเป็นผู้ชายตัวสูงใส่แว่นผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรอันนี้คือนินทาพี่คิวเทแล้วก็นินทาพี่เอกพานุ
อ่าฮะ อือฮึ
เออแล้วก็ผมก็ได้ติดตามเขามาตั้งแต่ทำกับ kyotaeoppa นี่แหละแล้วก็พี่คิวเทก็ตอนที่เขาจะแยกออกไปทำช่องเนี่ยเหตุผลตัวเนี้ยที่เขาแยกออกไปทำช่องอ่ะเพิ่งมารู้ทีหลังว่าไปทำช่องตัวเองจนไม่มีเวลาทำช่องหลักซึ่งนี้ไม่ดีนะครับ
ไม่ควรไม่ควร
ไม่ควรมึงไม่ควรเอา hobby มาทำจนแบบไม่มีเวลาทำงานหลักถูกปะเหมือนมึงอารมณ์เหมือนมึงเป็นพนักงานเซเว่นแต่ว่ามึงเป็นมึงเป็นสตรีมเมอร์ด้วยแล้วมึง
อืม
stream จนมึง
อืม
มึงไปทำงานที่เซเว่นไม่ได้อะมันก็ไม่ควรนะเออนะครับผม
ใช่ อารมณ์มันแบบคุณมีงานประจำอยู่แล้วแล้วคุณไปให้สำคัญกับงานพาร์ทไทม์อะไรอย่างงี้มากกว่ามันก็ไม่ควรอ่า
ใช่ใช่มันก็ไม่ควรนะครับแล้วก็โอเคมันก็จบตรงนั้นไปแล้วก็คุณก็ออกไปแยกทำช่องพี่คิวเทก็ยังไอ้เหี้ยไปร่วมกับช่องมึงให้ช่องมึงแม่งมีผู้ติดตามอีก
อืม
เออแล้วยังแบบให้แม็กตัวละแสนไปใช้ในการตัดต่ออีก
ให้แม็กให้อุปกรณ์ทุกอย่าง
เออนะครับผมคือไอ้เหี้ยมึงคนมึงทำกับคนที่มีพระคุณกับมึงงี้ได้ยังไงวะอันนี้ก็ต้องรอฟังกันต่อไปว่าความจริงมันจริงเท็จแค่ไหนบางทีอาจจะอาจจะผิดที่คิวเทจริงๆหรืออะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มึงไม่ควรเลยคือการนินทาการนินทาและการขโมยของสองอันนี้คือแน่นอนไม่ว่าคิวเทจะผิดหรือว่าพวกคุณจะผิดอ่ะสองสิ่งนี้คือไม่ควรทำนะครับการขโมยของหรือว่าการนินทาก็ตามนะก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องเงินเดือน
อืม
สามหมื่น ครับตัดต่อ editor กราฟิกหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับไม่ควรจะมีเงินเดือนสตาร์ท หมื่นห้าพัน หรือ หมื่นแปดพัน แล้วนะครับผมพูดตรงนี้ได้เลยพวกเราทำงานมากกว่าเงิน เท่านั้นนะครับมากกว่าไอ้เงิน
อืม
หมื่นห้าหมื่นแปด ด้วยซ้ำนะครับใครที่อาจจะทำงานข้างนอกแล้วก็ไม่เคยมาเห็นในมุมมองของพวกเราอะ process พวกเรามีเยอะมากนะครับเราไม่ได้แค่มันไม่ใช่แค่การตัดคลิปอะ
ใช่
มันไม่ใช่แค่การคัดชนคัดชนคัดชนอะ
อืม
มันมีอะไรมากกว่านั้น
คือเราต้องเป็นการไต่ตองตัวคลิปนี้คลิปนี้ว่าเราได้ไหมเราจะส่วนนี้ไหมเราต้องทำเราต้องตัดยังไงให้เขาดูรู้เรื่องให้เขาสนใจเราอ่ะอืม
ใช่ ใช่ ใช่ไม่งั้นเขาไม่เปิดคณะสาขาวิชาภาพยนตร์มาให้เรียนหรอก
ใช่
ถูกไหมเราเรียนทั้งสี่ปีนะครับแล้วเราจบมาเงินเดือนหมื่นห้าอย่างเงี้ยเหรอโอ้มันก็เกินไป
ก็ แลกกันด้วยที่หลังที่พังก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ใช่แล้วพวกเราพวกเราไม่มีสวัสดิการด้วยนะพูดเลย
อืม
นะฝากไปถึงภาครัฐด้วยนะครับถ้าดูนะพวกกูไม่มีสวัสดิการอะไรเลยนะครับยิ่งทำยิ่งแก่ยิ่งช้าแล้วก็ไม่มีเงินนะครับผมก็ฝากถึงตรงนี้ด้วย
ครับผม
นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนี้นะครับสำหรับเรื่องเงินเดือน สามหมื่น เนี่ยคิดว่ามันพอไหม
อืม
ก็จะบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยไม่มีทาง สามหมื่น แน่นอนอะคือแบบว่าแม่งโคตร impossible อะไม่ก็ของแรมากๆอะ
อืม
สามหมื่น เนี่ยอย่างต่ำมึงต้องมีประสบการณ์การทำงานต้องมีผลงานที่แบบว่าสุดยอดสัตว์อะมึงมึงถึงจะอาจจะได้
อืม
สามหมื่น แต่สำหรับเด็กจบม หก ไม่ตัดต่อไม่เป็นไม่มีประสบการณ์ไม่มีพอร์ตที่อะไรเลยไม่มีทางให้
จบมหก
สามหมื่น แน่นอนหรือแม้แต่พวกเราเรียนสี่ปีจบไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าต้องทำงานกี่ปีถึงจะได้เงินเดือน สามหมื่น นั่นแหละนะครับผมก็โอเคฝากไว้ได้เป็นนี้แล้วกัน
แล้วก็เรื่องที่ทำงานด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเจ้านายเนี่ยจะทำงานดุขนาดไหนอ่า
จะเป็นยังไงใช่เพราะแต่ละที่ทำงานไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับผมแต่ทำกับยูทูบเบอร์เนี่ยไม่ไม่เบาเลย
อืม
นะครับเพราะว่าคลิปต้องผลิตเยอะนะโอเคก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์
ใช่
subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้พลาดติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ